ทั่วเมืองไทยผมก็เคยคิดตอนที่เข้ามาอยู่ Kathu ใหม่ๆก็เราบอกให้ผงชูรสเนี่ย เสร็จแล้วมันออกกลิ่นคาวๆหน่อยแล้วเขาก็ใส่เกลือเข้าไปแล้วเราไม่ได้ออกเป็นเทศบัญญัติ ถ้าออกเทศบัญญัติชูรสมีเจ๊งเนี่ยมีเจ๊งนี่เป็นผงชูรสผสมนะ ว่าเป็นผงชูรสผสมแต่ว่าช่วงหลังนี่ขายไม่ค่อยได้ผงชูรสก็เป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตโมโนโซเดียมคือโซเดียมเท่านั้นเอง จะผลิตมาแถวแถวชลบุรีสมัยก่อนยังมีอยู่ก็คนยังชอบอยู่ความเค็มก็จะมีเครื่องปรุงให้ ลดลงประมาณห้ามิล มิลลิเมตรประหลอดเลยนะครับที่พูดถึงโครงการลดความเค็มลดความเค็ม
ขนมจีนน้ำยากะทิแล้วก็ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานค่ะสำหรับชุมชนสีกอ